โอ้ไม่ต้องจับอ่ะรู้ว่าคมอ่ะ
ลองนะ
อาจารย์
นั่งดีๆดี
อาจารย์ระวังผีผีผลักนะอาจารย์
ผีมีวัน
ผีดิ
ลองนะตั้งใจดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนละ
โอ้ การสร้างแม่น้ำครั้งนี้ ห้ามผู้ใดช่วยเด็ดขาด
การหาอาหาร จะได้
แต่ก็เกิดเหตุการณ์
จะเป็นอะไรไปเหรอ จึงมีศีล
แบ่งปัน
เราเคยบอกกับท่านแล้วไว้ว่า ขนของเจ้าสัตว์ชนิดเนี่ยมันใหญ่โตมาก
กับเมืองกระแสล่า
ถ้าเหตุการณ์ยืดเยื้อเยี่ยงนี้ อ่ะ ข้ามีข้อเสนอให้ท่าน เรื่องทางนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง เราไม่ทำอ่ะ แล้วใครจะทำอ่ะ ศึกใหญ่ครั้งนี้ สร้างแม่น้ำ
อยากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
ข้าขอประกาศเลยว่า ข้าจะทำศึกสงคราม
ฆ่ามัน
เรื่องใหญ่ทางเนี้ยเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ท่านศรีสุทนนคราชกับศรีสุวรรณนคราชเป็นพญานคราชที่ยิ่งใหญ่
ลูกนี่แหละจะทำให้สองเมืองแตกแยกกัน
พ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนี้
เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับ
มันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร
โอ้ไม่ต้องจับอ่ะรู้ว่าผมอ่ะ
ลองนะ
อาจารย์
นั่งดีๆ
อาจารย์ระวังผีผีผลักนะอาจารย์
ผีมีวัน
ผีดิ
มันลองนะตั้งใจให้ดีนะ
ผมไม่ต้องตั้งใจเอาเลยถามทำไม
ไหนๆก็ไหนละ
โอ้
ด้วยบารมีของหลวงปู่สวงและความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์นี้ถ้าลูกดื่มกินเข้าไปแล้วขอให้ ลูกหายจากอาการที่เป็นอยู่นี้ด้วยเถิด สาธุ ฮะ โอ้ สาธุหลวงปู่สวง